269,000 บาทผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ 5,000 5,500 เท่านั้นเองไม่เกิน 6,200 นะจ๊ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ แล้วก็สวัสดีนะคะ สวัสดีทุกคนเลยค่ะ วันนี้มีรถมานำเสนอ 2 คันนะคะ ผ่อนไม่แรงมากนะคะ มากันเลยดีกว่าสำหรับคันนี้นะคะอ้อมให้ดูเลยนะคะสำหรับน้องคันนี้นะ ตัวนี้นะคะเป็น Toyota Altis นะคะ เครื่อง 1.6 นะ สีบอลเทานะคะ นิดนึงนะ ตัวนี้สวยๆนะ ออกสีสวยมากเลยนะคะ ปี 09 นะ ราคาอยู่ที่ 269,000 บาทค่ะ 269,000 บาทผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ 5,000 5,500 เท่านั้นเองไม่เกิน 6,200 นะจ๊ะ ตัวนี้ดูที่กระจังหน้าของเขานะคะ แบรนด์โตโยต้าชัดเจนเลยนะ เป็นโครเมียมเนาะจับตัดกับ กระจังหน้านะคะของเขานะคะที่เป็นดำนะคะ รมดำเลยนะ ตัวไฟหน้านะคะเป็นฮาโลเจนเนาะ อันนี้อ้อมแจ้งก่อนนะคะว่ารถคันนี้ ติดแก๊ส LPG นะคะ ซึ่งเอาง่ายๆว่าวันนี้อ้อมมาทั้ง2คันเนี่ยติดแก๊สทั้งคู่ แต่ว่ามีติดแก๊สจากโรงงานและมีติดแก๊สที่ติดเอง แต่ว่าติดได้จากศูนย์มาตรฐานนะคะ สภาพยางยังดีอยู่นะจ๊ะ ยางปี 18 ปี 17 18 เนาะ โอ้โห ยางก็ยางใหม่นะ คุณลูกค้าแทบจะไม่ได้ใช้เลยนะยาง ส่วนตัวนี้นะคะเป็นสัญลักษณ์ของตัวเครื่องยนต์นะคะ VVTi นะจ๊ะ ไฟข้างอยู่ตรงกระจกข้างนะคะ ในตัวของคิ้วกันศาสตร์นะคะ มาจากศูนย์โตโยต้านะคะ เพราะว่าตัวนี้มาจากศูนย์โตโยต้าเลยนะ แล้วก็ที่เปิดประตูสีเดียวกับตัวรถนะคะ ตัวนี้มีสเกิร์ตข้างด้วยนะคะ เพิ่มความโฉบเฉี่ยวและดูสวยงามเนาะสำหรับคันนี้ คันนี้รองรับน้ำมัน เบนซินนะคะ แก๊สโซฮอล์95 เติมได้นะจ๊ะ ตัวนี้และก็เป็นแก๊ส LPG ซึ่งใช้ระบบ 2 ระบบด้วยกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นน้ำมันหรือตัวแก๊สเองนะคะ ให้ดูก่อนนะด้านหลังนะคะ บ่งบอกว่าเป็นตัวเครื่อง 1.6 นะคะ ตัว E เนาะคาดโครเมียมนะคะเปิดด้านหลังให้ดูนิดนึงนะ อันนี้นะ ก็จะเป็นในเรื่องของตัวแก๊สเนาะนี่ตัวแก๊สนะคะ เป็นแก๊ส LPG นะคะ ด้านหลังก็ยังสามารถวางของได้อยู่นะคะ คุณลูกค้าถือว่า ตัวมี ถังวางแก๊สแล้ววางของยังพอได้อยู่เนาะให้ดู น็อตเดิมคานเดิมไม่มีชนหลังมานะคะ ถ้าเป็นแบบนี้เนาะเดี๋ยวพาไปดูด้านในดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้างนะคะสำหรับคันนี้เนาะพอเข้ามาภายในนะคะ ก็จะเห็นได้เลยว่าเป็นออกสีเบจนะคะ เพิ่มความสว่างให้กับตัวรถเนาะดูคอนโซลด้านหน้านะคะ เป็นสีเทาเนาะสีเทาตัดกับสีเบจนะคะ มีที่วางของอ้อมเปิดให้ดูเลยนะจ๊ะคอนโซลด้านหน้านะคะ ก็จะเป็นเครื่องเล่น CD MP3 นะจ๊ะมาครบหมดเลยนะนี่เห็นไหมคะเครื่องเล่น CD MP3 ปรับระบบแอร์ระบบเครื่องยนต์ระบบอะไรได้หมดเลยนะคะ ตัวนี้ปรับระบบแอร์เกียร์เป็นเกียร์ขั้นบันไดนะคะ เกียร์อัตโนมัติขั้นบันไดเนาะตัวนี้เบาะหนังสี เบจสวยมากๆสำหรับวันนี้อ้อมนะคะ ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะกับดั้งใหม่นะคะก็สำหรับวันนี้นะคะสวัสดีค่ะ